ที่มานะครับ หัวข้อดีมากเลยวันนี้ตาโอป้าจะตูบหน่อยนะครับ อ่ะด้านนี้ดีกว่านะครับ นอนดึกทุกวันเลยนะครับอ่ะเห็นไหมทุกคนได้บรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้นะครับ เป็นเนื้อหาดีๆครับในช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้หลายคนนะครับเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมครับ อยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์ หรือที่เขาเรียกกันว่าทำ personal branding นะครับสำเนียงอาจจะไม่ใช่หน่อยนะครับสำเนียงอาจจะบ่แมนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำเนียงอาจจะบ่แมนเด้อ <laughs> แต่ว่าก็เว้าได้ personal branding นะครับ
ขาขาวไหมคะ
นะคะเห็นไหม
กางเกงแดง
ขาขาวไหมคะขาขาวเนาะ การทำ personal branding หรือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ มีหลาย ๆ คนที่ออกมาทำแล้วนะครับ เอ๊ะแต่บางทีแบบรู้สึกท้อในบางวันทำไมไม่มีพลังออกมาสร้างตัวตนเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอการโพสต์รูป หรือ การทำไลฟ์สดนะครับ วันนี้จะมี 3 ความเชื่อนะครับ 3 ความเชื่อนะครับ ในระดับจิตใต้สำนึกเลยว่าโอเค เราควรเชื่ออะไรนะครับ ในการที่เราจะออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ แต่คำถามแรกอ๋อขอบคุณครับอ่ะแต่คำถามแรกนะครับ ที่โอป้าจะถามพี่ก่อนนะครับ ทำไมเราต้องออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ คุณรู้ความสำคัญมันไหมครับ วันนี้นะครับสำหรับคนที่นะครับออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ เราก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยได้ไหมครับ อย่างเช่นน้องวีนะครับน้องวีนะครับ dealer รายใหญ่นะครับ
นะอยากคุยกับโอป้าไหม
เรานะครับ เรานะครับเรามีเห็นว่าการสร้างตัวตนมันสำคัญยังไงครับ มีใครคิดไหมครับว่าการสร้างตัวตนมันสำคัญยังไงครับโอป้าก็จะเล่นน้ำไปด้วยนะครับ การสร้างตัวตนมาสำคัญยังไงสำหรับทุกคนครับ มีใครบอกได้ไหมครับว่าการสร้างตัวตนนะครับโอป้าก็เล่นน้ำไปด้วยนะครับ เปลี่ยนด้านไปนะครับ การสร้างตัวตนมาสำคัญยังไงครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์รู้ไหมครับ มีใครรู้บ้างไหมครับ หรือคนที่ไม่ได้ออกมาสร้างตัวตนนะครับ ก็สามารถตอบได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หรือมีไหมในที่นี้นะครับ <laughs> อันน่าจะเป็นน้องวีนะครับ วีตอบคนแรกเลยนะครับ ในฐานะที่แบบออกมาสร้างตัวตนนะครับ เอางี้ดีกว่า มีแต่คนขี้อายนะครับ <laughs> มีใครไหมครับที่ให้เหตุผลได้ไหมว่าทำไมเราต้องออกมาสร้างตัวตนมาสำคัญยังไงนะครับมีใครตอบไหมครับ <laughs> หรือว่าอายครับ <laughs> เดี๋ยวโอป้าตอบให้เลยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าจะอายหลายท่านนะครับพี่นิกกี้นางพญาพันล้านสวัสดี พี่โอนะครับ สวัสดีนะครับ ความสำคัญของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์รู้ไหมครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้า พี่เก๋บอกว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ น้องวีลองตอบมานะครับ น้องหนึ่งนะครับน้องหนานะครับ ใครนะครับที่บอกได้ไหมครับว่าการสร้างตัวตนมันสำคัญอย่างไรในโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่สร้างตัวตนหรือไม่สร้างตัวตน แต่คุณรู้ไหมครับ การที่คุณออกมาโพสต์ขายของมันก็คือการสร้างตัวตนนั่นแหละ แต่แม่ค้าออนไลน์อ่ะชอบคิดมาก เฮ้ยจะไปปั้นตัวเองยังไงวะมึง จะไปสร้างตัวตนยังไงวะ กูไม่เข้าใจนะครับก็ไม่ต้องเข้าใจนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราโพสต์ขายของนะครับ มันก็คือการสร้างตัวตนนั่นแหละครับ แต่เราอ่ะแค่ไปคิดจำกัดตัวเองว่าโอเค จะต้องทำยังไงให้มันดีที่สุดวะนะครับ เรานะครับ จะต้องเชื่อในเรื่อง3ความเชื่อนี้ที่จะมาบอกเช้านี้นะครับเดี๋ยวโอป้าจะไลฟ์สดสักครู่นะครับประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้คนที่เห็นนะครับถูกต้องครับการสร้างตัวตนนะครับจะบอกความสำคัญอย่างนี้ ในโลกออนไลน์ในฐานะที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันนะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ตำแหน่งไหนแบรนด์ไหนระดับไหนนะครับแล้วมาฟังไลฟ์สดนี้นะครับโอป้ายินดีแบ่งปันนะครับ เราสร้างตัวตน เพื่อให้เราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินดึงดูดตัวแทนดึงดูดยอดขาย ฟังคำนี้แล้ว get ไหมครับถ้าใคร get นะครับพิมพ์คำว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดยอดขาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดตัวแทน ใครที่ get คำไหนให้พิมพ์คำนั้นนะครับเพราะถ้าคุณ get แล้วคุณพิมพ์นั่นหมายความว่าคุณรับเอาคำนั้นไปนะครับโอเคเคยเป็นไหมครับเวลาใครเขาบอกว่าเอาเงินไหม100,000เราบอกว่า yes นั่นแหละแสดงว่าเราได้เงินนะครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่แมวเนี่ยมาอยู่ในสระว่ายน้ำนะครับแล้วแบบสดชื่นมากเลยพี่แมวสปาเท้าเพราะว่าในสระว่ายน้ำอ่ะมันจะมีเป็นแบบที่นวดเท้าอ่ะมันจะเป็นแบบ ปล่อยลมออกมาแล้วนวดเท้าตอนเนี้ยเท้าสบายมากเลยพี่ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เองการสร้างตัวตนสำคัญเพราะถ้าเราไม่ได้สร้างตัวตนแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับ เราจะเป็นคนที่วิ่งไล่ล่าลูกค้าแล้วเราก็จะเป็นคนที่วิ่งไล่ล่าเงิน วิ่งไล่ล่าเงินวิ่งไล่ล่าลูกค้าและตัวแทนทำไมเราไม่มีตัวแทนครับทำไมเราไม่มียอดขายเพราะเรามัวแต่วิ่งไล่ล่าสุดท้ายเราก็เสียเวลาไปกับการไล่ล่า แล้วเราก็ลืมเห็นความสำคัญของตัวเองในที่สุดแล้วเราก็เลิกขายออนไลน์ในที่สุด เพราะว่ามันไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรนะครับแต่ในวันนี้นะครับหลายๆคนก็เข้าใจผิดครับว่าการสร้างตัวตนคือการออกมาปั้นตัวเองให้เป็นคนอื่นหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับการสร้างตัวตนที่ถูกต้องคือ เราแค่ใช้ชีวิตจริงผ่านหน้ากล้อง ได้ไหมครับมันมีโอกาสไหนครับตอนนี้นะครับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กได้เปิดโอกาสให้เราไลฟ์สดผ่าน Facebook ถูกไหมครับ เราดีแค่ไหนเราได้ออกรายการทีวีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณจะต้องออกช่อง3คุณจะต้องทำยังไงครับเป็นดาราแต่ในวันนี้แม่ค้าออนไลน์แม่งเป็นดาราหน้ากล้องได้เป็นเน็ตไอดอลหน้ากล้องได้ แต่คุณไม่ยอมเป็น คุณต้องรอให้เราแบบสวยเหมือนอ้ำพัชราภาถึงจะได้เป็นดาราไม่ใช่นะครับเราต้องรอเราสวยระดับนั้นหล่อระดับนั้นนะคะก็ต้องรอแบบนานต่อไปนะครับ อ่ะเปลี่ยนด้านนะครับปวดแขนนะครับ อ่ะในวันนี้นะครับถ้าเรานะครับมัวแต่บอกว่านะครับจะให้คนอื่นบอกว่าเราสวยเราหล่อแล้วเราค่อยออกมาทำความสำเร็จนะครับไม่มีทางนะครับถ้าวันนี้คุณรอให้คุณสวยบางคนอาจจะบอกว่าต้องรอกูชาติหน้านะครับถ้าคุณบอกว่ารอตัวเองชาติหน้าชาตินี้คุณก็ไม่ต้องขายออนไลน์ครับเสียเวลานะครับสวัสดีพี่ปุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ความสำคัญตรงนี้ครับ คุณวิ่งไล่ล่าอะไรบางอย่างเหนื่อยไหมครับ เวลาที่คุณไล่ล่าอะไรบางอย่าง เหนื่อยใช่ไหมครับ เวลาที่คุณวิ่งตามคนหนึ่งคน คนหลายคนหรือตามกลุ่มกระแสสังคมคุณเหนื่อยไหมครับ เคยเป็นไหมครับ ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนที่แบบว่ามโนแบบถือกระเป๋าหลุยแต่ในกระเป๋าไม่มีเงินเคยเป็นไหมครับ เคยไปไหมที่แบบคนใส่ของแบรนด์เนมแต่แม่งกระเป๋าไม่ค่อยมีเงินอวดรวยนู่นนี่นั่น แล้วเราอยู่ในเพื่อนกลุ่มเนี้ยมันจะต้องมานั่งอวดรวยกันนู่นนี่นั่น เคยเป็นไหมครับที่ต้องเฟกแบบนี้ถูกไหมครับ อันนี้โอป้าไม่เคยเป็นนะครับ แค่เล่า <laughs> นะครับคือเพื่อนโอป้าก็ดีนะครับ แต่ละคนขอเปลี่ยนหน้าอีกรอบหนึ่งอย่าถามว่าทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาข้างล่างนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราวิ่งไล่ล่าแล้วมันเหนื่อย เราแค่หยุด แล้วมองตัวเอง ความเชื่อแรกนะครับ ที่เราโลกออนไลน์ได้แบบสุดยอดเลยนะครับ ข้อหนึ่งเราต้องหยุด และมองตัวเอง เราต้องหยุดและมองตัวเองนะครับ ว่าเรา ยอดเยี่ยมสุดยอดแค่ไหนนะครับ เพราะในวันนี้นะครับ คนที่สร้างตัวตนไม่สำเร็จคือคนที่ไม่เคยเขาเรียกไงดีล่ะ พี่มิกเช็ดเท้าแป๊บนึงคือคนที่ไม่เคยชื่นชมตัวเองนะครับ ในวันนี้ถ้าเรายังชื่นชมตัวเองไม่ได้นะครับ อย่าปรารถนาให้คนที่เขามาดูไลฟ์สด หรือวิดีโอชื่นชอบคุณนะครับ คุณต้องเชื่อว่าคุณน่ะ ดีพอ คุณต้องเชื่อว่าคุณน่ะยอดเยี่ยมนะครับแต่โอป้าจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ คุณต้องเชื่อว่าคุณดีพอ แล้วคุณก็ต้องเชื่อว่าคุณยอดเยี่ยมนะครับ นี่คือเชื่อแรกนะครับ เพราะสิ่งนี้โคตรสำคัญเหมือนจะเป็นคำธรรมดานะครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ มันจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคุณ ไม่แม้แต่การขายออนไลน์นะครับ บอกได้เลยนะครับ ในวันนี้เราต้องกล้าชมตัวเองว่าเราสวย เราหล่อ เราดีพอนะครับ เราสวย เราหล่อ เราดีพอนะครับ ความเชื่อที่สองนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนเชื่อนะครับ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง หลังจากที่เราเชื่อแล้วว่าเราสุดยอดนะครับ อันที่สองคือให้เราเชื่อในศักยภาพของตัวเอง การที่เราออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ มันก็คือการนะครับให้สาระกับคนดู หรือให้สิ่งดีๆกับคนดูนะครับ ถึงจะมีตัวตนนะครับ เช่น ให้ความสนุก ให้สาระ ให้ความฮานะครับ หรือให้เป็นเรื่องที่ดีแก่ชุมชนหรือผู้คนนะครับ นั่นแหละครับการสร้างตัวตน แต่ คนชอบตกไม้ตายครับ บอกว่าฉันไม่มีอะไรจะมาแบ่งปันผู้คนเลย ฉันไม่มีอะไรจะมาบอกผู้คนเลยนะครับ สิ่งที่พี่มีนั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่ต้องบอกผู้คนนะครับ อย่างสิ่งที่โอป้ามีนะครับ ก็คือชีวิตจริงแบบนี้เรื่องราวแบบนี้ที่ผ่านมาในจุดนี้ จากจุดที่เป็น0จนมาถึงจุดที่เป็น8 9 10 ก็เป็นสิ่งนี้แหละครับ รู้ไหมครับว่าอะไรมันแตกต่าง ศักยภาพของคุณน่ะมันแตกต่างจากคนอื่นอย่าคิดนะครับว่าอ่ะบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดเช่นนะครับคนยิงเพจ Facebook ถ้าเขายิงแล้วมันเหมือนกันทำไมคนรวยไม่เท่ากันทำไมยอดขายไม่เท่ากันทั้งที่เรียน คนคนเดียวกันสมมุติว่าคุณไปเรียนกับพี่โซอี้นะครับโซอี้ดิจิตอล คนเรียนแม่งเป็นหมื่นคนทำไมหมื่นคนนั้นแม่งไม่รวยเท่ากันเคยสังเกตไหมครับเพราะว่าศักยภาพครับในด้านของความคิดแม่งไม่เท่ากันคุณเรียนอาจารย์เดียวกันห้องเดียวกันแต่ศักยภาพทางความคิดของคนน่ะมันไม่เท่ากัน เพราะเราอ่ะ เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลจำคำนี้ไว้นะครับเราเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ ศักยภาพของเราก็เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วคำว่าจักรวาลน่ะเป็นคำเปรียบเปยนะครับแต่จริงๆแล้วจักรวาลคือตัวเราตัวเราคือจักรวาลโอเคไหมครับเชื่อที่สองคือเชื่อในศักยภาพของตัวเองเชื่อที่สามครับเชื่อที่สาม เชื่อว่าคุณแตกต่างนะครับอยากสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้เจ๋งและสำเร็จนะครับแล้วแบบไม่อึดอัดเลยเป็นตัวกูล้วนๆคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณแตกต่างอ้าวโอป้าจะแตกต่างได้ยังไงอ่ะฉันต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านหรือแบบฉันมีผัวแล้วหรือฉันแก่แล้วฉันไม่สวยฉันเป็นฝ้าฉันเป็นกระฉันจะแตกต่างได้ยังไงฉันไม่สวยเหมือนคนอื่นเลยทำยังไงดีนะครับอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวโอป้าจะขึ้นลิฟต์แป๊บหนึ่งถ้ามันสัญญาณขัดแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะถ้าสัญญาณไม่มีรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลียวมากนะครับขึ้นลิฟต์ <laughs> นะเลียวมากนะครับถ้าสัญญาณตัดรอแป๊บหนึ่งนะครับได้ยินเสียงกันไหมครับ
สวัสดีค่ะลูกศิษย์โอป้าทุกคนค่ะ
ไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่านะครับเอา ไม่แน่ใจได้ยินเสียงกันไหมครับได้ยินเสียงกันไหมครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอน้องๆเข้ามานะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอออกจากลิฟต์แล้วเดี๋ยวโอป้าพูดต่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะหลอกหลอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับออกลิฟต์แล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันสวยไหมครับวันนี้เจ้าของแบรนด์บิโยเซนะครับ
โอ้โห
<laughs> นิสัย เจ้าของแบรนด์บิโยเซ
เป็นแป้งพับนะคะใช้ได้หน้าเนียนเป๊ะขนาดเมื่อเช้าเหงื่อไหลปอกผักนะคะก็ยังตึงอยู่เลย
นี่ออกกำลังกายมันแป้งยังไม่ร่อนเลยหน้าด้านมากเลยทาแป้งนี้เราจะหน้าด้านอยากไลฟ์สดดีเอาแป้งนี้ไปทาจ้ะไม่ประหยัดแป้งนะครับอ่ะโอเคไม่มีใครอยู่ในลิฟต์แล้วเราจะไลฟ์สดต่อ
อืม วันนี้จงกรี๊ดหนึ่งทีค่ะเพื่อบูสต์พลังให้กับตัวเองเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องของการนับถือตัวเองชอบตัวเองถูกไหม
ต้องชื่นชอบตัวเองนะครับข้อ 1ข้อ 2ก็
ชื่นชอบตัวเอง
ข้อ2นะครับเราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะครับข้อ3นะครับ ข้อ3นะครับสิ่งข้อ3นะครับ ข้อ 3 สิ่งที่เราต้องจำเลยนะครับ ก็คือนะครับในเรื่องของการนะครับเชื่อในความแตกต่างนะครับ คุณต้องเชื่อมั่นในความแตกต่างของตัวเองนะครับ ความแตกต่างคืออะไรครับ มีสิ่งหนึ่ง ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะศักยภาพฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่าฉันจะมีตัวตนได้ยังไง ถ้างั้นคุณมาใช้ความเชื่อข้อที่ 3 ได้ครับ ข้อที่3นะครับก็คือเชื่อว่าเราแตกต่าง เพราะอะไรครับ คุณครับ วันนี้สิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณไปเรียนยิงเพจ คุณก็ยิงเหมือนกับเขา ถ้าคุณคิดว่าคุณออกมาโพสต์ขายปลีก คุณก็เหมือนกับเขานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่โอป้าจะบอกทุกคนนะครับ เราต้องเชื่อว่าเรื่องราวของเราแตกต่าง แล้วเราจะสร้างตัวตนได้ดีนะครับ เพราะโอป้าก็ไม่เคยมายและแคร์ใครนะครับเลียวมากเลยนะครับ โอป้าก็ไม่เคยมายและแคร์ใครนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของเราแตกต่างก็ทำไมอ่ะ ในวันนี้สมมตินะครับ คุณอาจจะไปกินส้มตำร้านเดียวกับคนอื่น คุณอาจจะอยู่ในโลกออนไลน์เหมือนคนอื่น แต่เรื่องราวที่คุณได้ประสบพบเจอครับ มันแตกต่างจากคนอื่นมันแค่นั้นเองนะครับ อยากเห็นคนสวยไหมครับ
สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ
เห็นคนสวยจะได้ชื่นใจ
Good morning
Good morning หน่อย
พี่คนนี้เขาชื่ออะไรนะเขาแบบว่าพี่หนึ่งเหรอ
หนึ่ง นะตามฟังทุกไลน์เลย
ใช่เขาน่ารักมากเลย
ให้ครูซ่า Good morning เพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนตื่นเช้าจังเลย หรือนี่กี่โมงแล้วนะคะ
9 โมง
วันนี้ครูขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ขายดี มีเงินนะคะกำไรหลักล้านในบัญชีนะคะ ลูกค้าทักนะคะ ขายง่ายขายไวนะคะสินค้าหมด
ไม่ได้แต่งตัวไว้
ภายในพริบตา บ๊ายบายค่ะ
ถ้าครูซ่าอวยพรนี้รีบรับนะจ๊ะครูซ่านี่ของขลัง
จริงจริง
นี่เป็นของขลังของโอป้าเลย
จริงขอให้ทุกคนขายดีนะคะขายดี
ขอให้ทุกคนขายดีใช่ไหมครับโอป้าบอกเพราะฉะนั้นนะครับ ความเชื่อแรกเดี๋ยวเราทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ คือเชื่อว่าตัวเองยอดเยี่ยมนะครับ ข้อ2ก็คือเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือเชื่อว่าเรื่องราวของเราแตกต่าง เราเกิดมายังไงเราต้องผจญกับอะไรบ้างนะครับผจญกับผู้คนผจญกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเรื่องราวไม่มีใครเหมือนคุณหรอก ถ้าคิดว่าบางทีเราสงสัยในตัวเองว่าศักยภาพเราอาจจะเหมือนใครหรือเปล่าไปเรียนยิงเพจก็อาจจะเก่งเพจมันกูก็กลัวจังเลยนะ ถ้างั้นคุณมั่นใจความเชื่อที่3คุณอย่างน้อย1ใน3อ่ะคุณใช้สักความเชื่อนะครับสวัสดีค่ะครูซ่าพี่กุ้งจิรัตน์บอก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กุ้งจิรัตน์ <laughs> ทำเสียงอ่อยนะครับทำเสียงอ่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่โดยเฉพาะความเชื่อที่3นะครับคุณต้องเกาะความเชื่อทั้ง3สวัสดีมาใหม่นะ
จ๋า
สวัสดีค่ะทุกคนครูซ่าจำทุกคนเกือบได้หมดแล้ว ยกขาอย่าโชว์ที่นอนเยอะไปค่ะ ทุกคนคุณไปค่ะ
<laughs> อย่าโชว์ที่นอนเยอะนะครับ
อยู่ไหนอะ
อันที่3นะครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณต้องเกาะความเชื่อถ้าไม่เป็นอัน1อัน2อัน3หรือเกาะทั้ง3ความเชื่อก็ดีนะครับ รับพรครูซ่าแมนแล้วรับไปเลยครับรับหลายๆนะครับจะได้รวยผู้ซ่าขังเด้อ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เรานะครับรับเอาความเชื่อนะครับแบบนี้เข้ามาในใจนะครับ1 2 3หรือจะเอาทั้งหมดหรือจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่มันแบบทรงพลังที่สุดนะครับก็คือข้อ3นะครับเราต้องเชื่อในความแตกต่างของเรื่องราวของเราเราเกิดมาแต่ละคนน่ะพบเจอผู้คนกี่ร้อยพันคนมันไม่เท่ากันหรอกคุณแล้วก็การที่เราเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมันไม่เท่ากันหรอกคุณถ้าวันนี้อยากออกมาสร้างตัวตนนะครับเอาเรื่องราวของคุณนั่นแหละออกมาขายกล้าพอหรือเปล่าที่จะเอาเรื่องราวของเราเป็นบทเรียนชีวิตเพื่อที่จะเป็น mindset หรือเป็นแบบช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันคนอื่นให้เขาเจอในสิ่งที่ดีนะครับหรือเขาไม่ต้องเจอในสิ่งที่เราเจอสมมติถ้าเป็นเรื่องไม่ดีแต่ถ้าเป็นเรื่องดีจะดีกว่าไหมครับให้คนอื่นเขาได้เจอในสิ่งที่ดีเหมือนกับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันที่โอป้าเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับหลักการสร้างตัวตนจริงๆมีเป็นร้อยพันหลักนะครับแต่ว่าเอามาแบ่งปันนะครับในตัว3เทคนิคนะครับง่ายๆสบายๆนะครับคุณแค่เป็นตัวเองชอบตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วคุณจะเปล่งประกายนะครับแบบแสงดาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้จะฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวคนที่มาดูย้อนหลังนะครับก็กดไลค์กดแชร์เช่นเดียวกันนะครับโอเคเช้านี้นะครับโอป้าก็มาไลฟ์สดไว้ก่อนเพราะว่าโอป้าเลิกเรียนดึกนะครับเลิกเรียนเกือบ5 ทุ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ไลฟ์กลางคืนนะครับช่วงนี้นะครับกลางคืนก็จะเป็นการไลฟ์ในคอร์สเอานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมาตอนเช้าหน่อยละกันนะครับโอเค สวัสดีครับพี่นุ้ยนะครับพี่หนุ่ยหรือพี่นุ้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวโอป้าจะเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับโชว์ความสวยให้ทุกคนดู โชว์ทั้งความสวยความหล่อนี่เป็นความเลียวมากเลยนะครับคือแบบอยู่ในห้อง <laughs> เดี๋ยวโอป้ายังไงขอเปลี่ยนเสื้อลงไปอบรมต่อก่อนนะครับน้ำไม่อาบแล้วครับเพราะว่าอาบแล้ว
เอาตำแหน่ง
<laughs> นะ
Gold นะคะลบกับตำแหน่ง Silver แล้วก็เอาข้อมูลให้เขาเลยค่ะ
อ่ะ โอเคถ้ายังไงก็วันนี้ทุกคนนะครับปัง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 สวัสดีนะครับสวัสดีครับ